Stew beef tongue, so good. ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ได้ตุ๋นลิ้นงัวครับ นี่เลยครับ Cow beef tongue, stew cow beef tongue เลยบ่ออ่อม มาพี่น้อง ทั้งไกลทั้งไกล ทั้งสปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย เกาหลี เอเชีย ยุโรป อเมริกา มากินนำกันพี่น้อง Xin chào anh em Việt Nam đến ăn lưỡi bò om và nước chấm ngon với nhau. มาพี่น้องมา บ่หลายอย่าห่างนะครับเนาะ อึ๊บ นี่ตุ๋น 2 ชั่วโมงครับ นี่เลยครับ นี่ มา ผ่าครึ่งให้เบิ่ง เนื้อฉ่ำมาก นี่ครับ ลิ้นวัวตุ๋น มื้อนี้กินสุกนะครับ อู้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  ตกตกตก <laughs> อู้ ฮ้อนฮ้อน ร้อนมาก เนี่ย ไป หั่น มาเด้อครับเด้อ อู้ ฉ่ำมาก ฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่ กำลังพอดี มา ขอจัดจานก่อนครับพี่น้อง หั่นจัดจานก่อน จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่ ฉ่ำมาก มา พี่น้องครับ มากินนำกันนะครับเด้อ บ่หลายอย่าห่างนะครับเนาะ อ่ะ ช่องนี้สิเว้าภาษาต่างประเทศนำเด้อครับพี่น้องเด้อ พอมีคนต่างประเทศ ก็ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนาม ทั่วฝั่งยุโรปก็มาเบิ่งนำกันพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวว่าเสียว่าเยอะนำกับยูโซมาพี่น้อง อ้าย ข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้อง โอ้ นึ่งใหม่ๆ เลย โอ้โห มา แซ่บอีหลี เพิ่มเติมคือพริก อร่อยมาก อ่ะ เนาะ ทำพิธีกัน <laughs> มีหลายคนบอกเราลืมทำพิธี เอามา เดี๋ยวจัดให้ อันนี้มันหอมดีครับ หอมพริก เนี่ย เผ็ด แต่หอมผมมัก <laughs> แซ่บ เดี๋ยวมีโอกาสอีหลี ผมจะเฮ็ดให้เบิ่งอีหลีครับ คนขอมาหลาย เพิ่นอยากเห็นอีก น้ำจิ้มแจ่วพริกผัด อร่อย ลิ้นฟ้า บ่ได้ไปตลาดเลยครับ เดี๋ยวมื้ออื่นไปตลาดจัดผักมาหลายๆ ก่อน เลยบ่ออม Ngon lắm bạn tuổi ơi. Ngon lắm nha. อร่อยมาก Stew with tongue. So good. นุ่มละมุนลิ้นพี่น้อง เนี่ย อร่อยแล้ว แซ่บมาก ส่วนเนี่ย ชิ้นบักใหญ่ มาแล้ว แขกบ่ได้รับเชิญ <coughs> บ่สามารถกำจัดได้พี่น้องเอ้ย มันหลาย แซ่บ กับแกล้มอย่างดีเลยพี่น้อง เอามาประดับซื่อๆ ครับพี่น้อง มันหวาน บ่ค่อยปานใด บ่ค่อยมักปานใด เอาไปผัดนะจ๊ะ โอเค ผักรวมมิตร อันนี้ก็บ่เผ็ดปานใดนะ เนี่ย ของแท้ มา พี่น้อง บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ที่เว้าภาษาต่างประเทศ เพราะว่าช่องนี้ก็มีคนต่างประเทศมาเบิ่งคือกัน ใจเขาใจเราเนาะพี่น้องเนาะ แต่ผมบ่ได้เก่งหรอกครับ แต่พอสื่อสารได้ ฉันใดก็ฉันนั้น ไม่มีใครแก่เกินเรียนครับ ไม่มีใครแบบว่าความรู้นะ มันสามารถเรียนได้จนเฮาพุ้นละ เฮาตายพุ้นละ เดี๋ยว ความรู้ knowledge <coughs> You can learn until you are pass away. หอม ครับ ไปกับแกล้มมื้อแลงพี่น้อง <laughs> แซ่บหลาย เอาโคนมันนี่น่ะ ปลายๆ บ่ปานใด โคนมันจะนุ่มจะฉ่ำ อันนี้คนเล่น เนี่ย นี่ โคนมัน เนี่ย มา เอา ตั้งให้เบิ่ง มา สุดท้ายท้ายสุดมา พร้อมกัน ทำพิธีสุดท้าย พอแล้วครับพี่น้อง กินพออิ่มนะครับพี่น้องนะ มา บ่ให้กินให้ล้น เอาไว้กินตอนแลงนำอีกรอบหนึ่ง Ngon lắm, ngon lắm. อร่อย แซ่บ อ่ะ สุกก็แซ่บนะ แต่กะดิบก็แซ่บ แต่ส่วนมากคือกัน มักดิบหลายกว่าครับ อ่ะ มื้อนี้ผมพอส่ำนี้พี่น้องนะ มื้อหน้าผมหามื้อเด็ด มื้อใหม่ มื้อแซ่บมากินในมื้อใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ชาวชาววีเซน บ๊ายบาย Cảm ơn nhiều, love you all, love you เวียดนาม บ๊ายบาย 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 Terima kasih banyak, love you บ๊ายบาย.